จะสักอะไรในชีวิต จะใหญ่จะโตจะน้อยนิด จะสักอะไรในชีวิตต้องคิดให้มันเป็นเรื่องตลก
เนี่ยพวกแกเมื่อวานอะนะบอสอะส่งมาในกรุ๊ปไลน์ว่าเรื่องที่ส่งไปเกาหลีอะไม่ผ่าน แล้วบอสบอกว่านะต่อไปเราจะส่งอะไรให้ลูกค้าหรือส่งไปในกรุ๊ปไลน์อะต้องรอบอสคอมเมนต์ก่อน
อ้าวทุกคน
อ๋อบอส
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บอสคะครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะพวกเราทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ
เอ๊ะขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องงานที่มันผิดพลาดแล้วก็มันหลุดไปอะค่ะ
เอ้ยพวกคุณเหมือนผิดนะเนี่ย
พวกเราสัญญาค่ะว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
รับรองว่าครั้งหน้าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เอ้ยไม่ผิดสิคุณอย่าคิดแบบนั้นดิครับ
ได้ครับบอส
แต่เราทำให้บอสเดือดร้อนนะคะ
ผิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยแก้มาช่วยกันมาช่วยกันทำงานดีกว่านะ
นี่งานของพรพันธ์กับเดือนค่ะ
คุณเดือนคุณพรพันธ์
ค่ะบอส
ค่ะบอส
ผมว่าตารางนี้มันควรที่จะทำให้ชัดเจนกว่านี้นะ
ตารางไหนคะบอส
เนี่ยตารางนี้ควรจะแบ่งส่วนให้มันชัดเจนนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็เอาไปแก้ไขกันนะโอเค
ได้ค่ะบอสขอบคุณค่ะบอส
บอสขอบคุณค่ะ
เอ่อแล้วคุณสองคนเนี่ย
ค่ะบอส
ไอ้เรื่องผู้ชายอ่ะ ให้หยุดนะให้พอ นะ แล้วทำงานให้มันดีรวบรวมสมองทั้งสองก้อน นะรวมเป็นก้อนเดียว คิดให้มันฉลาดโอเคไหม
ค่ะ
อ่าเปลว่าแมงเมือง
อ๋อครับบอส
เอางานไหมป๋าดูหน่อย
อ๋อนี่คือแบบ final นะครับบอส
อืมอืมอืม ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับบอสไม่เยอะครับ
เออใช้ได้ใช้ได้ อืมไม่เยอะไม่เยอะ แต่ผมอยากให้เอ่อใช้พื้นที่มันคุ้มกว่านี้นะ
อืมได้โอเคครับผม
อืม คือตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งเล่น ตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งเล่นนะ
ได้ค่ะ
ทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ นะ
ได้ค่ะ
ก็แค่นี้เดียวเองนะเอาไป
ได้ค่ะ
เออ แล้วพวกเองสองคนอ่ะนะทำงานอย่างโง่โอเคไหมทำงานต้องใช้สมองคิด และเวลาส่งงานอ่ะ ลูกค้าจะรู้ว่าคนทำอ่ะกินข้าวหรือกินหญ้านะถ้าเขาคอมเมนต์ว่ากินหญ้ามันจะเสียหายถึงบริษัทผมรู้ไหม
นี่กาแฟค่ะบอส
อืมขอบใจมากขอบใจมาก
อันนี้เป็นกาแฟจากบราซิลเลยนะคะบอส ถ้าเกิดว่าบอสนอนน้อยเนี่ย จะเติมน้ำตาลจาก ร้อยแปดสิบ เม็ดเป็น ร้อยเก้าสิบ เม็ดได้เลยนะคะ
อืม รู้ใจจริงๆรู้ใจจริงๆใช้ได้
ไปแล้วค่ะ
ไปดีกว่าไม่อยากทำงานกับพวกไร้สมองทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง เออทุกคนในวัน โปรเจกต์ที่ให้ส่งให้ลูกค้าที่สิงคโปร์โอเคไหม
กำลังปั่นอยู่เลยค่ะบอส
กำลังปั่นเลยค่ะกำลังรีบให้เลยค่ะบอส
โอ้ก็ยังไงก็รีบๆหน่อยนะ
ปากกาไม่รู้เป็นอะไรนะบอสไม่ถึงเลยปากกา
ได้ค่ะบอส
ไม่จะส่งให้ลูกค้าตอนสี่โมงเย็น
ค่ะบอส
ได้ค่ะบอสรีบได้เลยค่ะ
เออ เออคุณเดือน
ฮะ
คุณช่วยเช็คการ์ดงานแต่งให้หลานผมหน่อยดิ
งานแต่ง
ใช่ใช่การ์ดงานแต่ง
ค่ะบอส ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะพอดีจะโทรมาเช็คเรื่องการงานแต่งอะค่ะที่บอสสั่งไว้ โอเคครบนะคะห้าร้อยใบค่ะขอบคุณค่ะ ครบค่ะบอสห้าร้อยใบค่ะ
เออเออเอ้าคุณแมนเมืองผมลืมพัสดุไว้ที่ด้านล่างคุณลงไปเอา
ครับบอส ได้ครับได้
คุณลงไปเอาให้ผมหน่อยดิ
ได้โอเคครับบอส
เออพอดีว่าโช้ครถข้างของผมมันเสียนะคุณเอามือค้ำไว้นะ
ได้ ได้ได้โอเคครับบอส
โอเค ได้ได้ เออคุณพรพันธ์เกมเมื่อวานที่คุณดูไว้ที่คุณให้ผมเล่นอ่ะ
เกม Angry Bird ค่ะบอส
เออคุณช่วยโหลดให้ผมหน่อยดิ เอาโหลดใช้เครื่องคุณเดือนได้นะแล้วก็ค่อยส่งให้ผม
อ๋อค่ะ
โหลดใส่เครื่องคุณเดือนเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ได้ค่ะนั้นหนูโหลดใส่เครื่องคุณเดือนได้นะคะ
เดือนคุณว่างหรือเปล่า ไปชงกาแฟให้ผมหน่อย
ค่ะบอส อ๋อค่ะ
ขอวันวันอ่ะ
โอเค
นี่ค่ะบอสอยู่ในเครื่องคุณเดือนนะคะ
อ๋อโอเค
เนี่ยบอสไม่รู้นาฬิกาหรือเปล่า
เอ่อนาฬิกาเพื่อนผม นานาเอ่อนาฬิกาเพื่อนผม ส่งมาจากอเมริกา
กาแฟค่ะบอส
อ่าโอเคขอบคุณมาก เออคุณเดือนนี่ใครอ่ะ
อ๋อแม่ค่ะบอส
แม่คุณเป็นฝรั่งอ่ะ
คนไทยค่ะ
อืมนี่คุณพ่อหน้าเหมือนสับปะรดเลย
อ๋อหนูเองค่ะบอสบอสก็แซว
เออ หน้าเหมือนสับปะรดเลยใช่ เออพรพันธ์คุณแต่งตัวสวยจังวันนี้
ขอบคุณมากค่ะบอส
ใช่ได้เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะอืม ที่เมืองทิพย์หรือเปล่านะ
บอสก็เซลเลงเกินหนูไม่ใช่ number one นะบอส
แหม
เอาซะหวานเจี๊ยบเลยนะบอสเนี่ย
เออคุณแมนเมือง
ครับบอส
ไปซื้อไปช่วยซื้อบะหมี่ให้ผมหน่อย
อืมได้ได้บอสเอาแบบแบบน้ำหรือว่าคลุกคลิกคลุกคลิก
ขอคลุกคลิกนะ
คลุกคลิกนะบอสแยกถุงแยกน้ำ
อ่าขอคลุกคลิกขอคลุกคลิก
แยกถุงแยกน้ำ
เย็กน้ำ
อ่าได้ครับโอเค
ไปกับใครไป
เนี่ยไปกับ ปอนปัน
อ๋อคุณบอลไปอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไปนั่งนั่งนั่ง
คุณแมนเมืองไปคนเดียว
ได้ครับโอเคโอเคครับผมบอส
คุณทำงาน คุณทำงานนี่
ได้ค่ะบอสได้ค่ะ
เออนี่พวกคุณผมขอดูงานที่ผมสั่งที่สิงคโปร์หน่อย
ฮะ
ฮะ
งาน
งาน
ใช่ไงจะได้สรุปให้กับลูกค้า เลยว่าโอเคทำจัดแบบนี้ทำแบบนี้นะ
เฮ้ยบอสไม่ต้องไปแล้วมั้งสิงคโปร์กินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าค่ะ
จริงค่ะเดือนก็อยากรู้เหมือนกันว่าในกล่องนี้มันคืออะไร
นั่งอยู่นี่แหละสบาย
แล้วก็เล่นเกม Angry Bird กันแกะเลยค่ะบอสคนพันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะในกล่องมีอะไร
จริงค่ะ
นี่คุณมาตลกอะไรกันตอนนี้ นี่มางานนะ นี่มางานต่างประเทศด้วย
ไม่ต้องไปแล้วหรอกสิงคโปร์บอส
จริงค่ะ
ใส่สองหมูเลยค่ะหมูแดง
หมูแดงหมูกรอบ
เอาแบบนั่งบุกปิกเลยนะวะ
นี่พวกคุณไม่ตั้งใจใช่ไหมงานงานที่ผมสั่งก่อนสี่โมงเย็นนะ
เอานี่พวกเราไม่มีความรับผิดชอบเหรอคะบอส
ก็ใช่ไง
ทิชชู่บอสก็ยังใช้เดือนไปหยิบเลยค่ะไหนจะกาแฟอีกเติมน้ำตาลบ้างอะไรบ้าง
จริงค่ะ
ไอ้แค่เวลาที่ผมใช้ให้พวกคุณสิบยี่สิบวินี่มันหนักหนาขนาดนี้เลย
ก็บอสใช้งานพวกเราทุกหนึ่งนาทีเลยนะคะ
อืมมาเต้นพวกเราเต้นนู่นเต้นนี่บอส
ผมมั่นใจพวกคุณนะ แต่พวกคุณทำให้ผมไม่ได้ จบเลยมั้งงานสิงคโปร์เนี่ย
ไม่ต้องไปหรอกค่ะบอสสิงคโปร์เนี่ย
จริงค่ะมันจบตั้งแต่บอสสั่งให้เมนเมืองไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
ใช่ครับบอส
เอาให้เสร็จก่อนสี่โมงเย็น ผมรอ งั้นห้าโมงเย็นก็ได้
ชั่วโมงกว่าเนี่ยบอส
ไม่ทันหรอกค่ะ
ไม่ทันก็ออกไป
เอาบอสเอาแมนเมือง
อ๋อสวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับอืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับผม
เราเป็นประธาน ยังไงก็ไม่ต้องออกอยู่แล้ว แต่เราก็แสดงน้ำใจหน่อย กดดันให้คนอื่น ๆ เดินออกไปอย่างเนียนๆ
เอางี้นะ ในเมื่อมันเต็ม ฉันในฐานะประธานบริษัท ฉันขอเสียสละออกก็ได้
ไม่ได้ครับท่านประธาน ท่านประธานเป็นเจ้านายผมนะ ท่านประธานจับลงบันไดไม่ได้ครับ
เป็นไปตามแผน ซื้อใจลูกน้องได้ด้วย ต่อไปต้องรอดูว่าใครจะยอมออกจากลิฟต์
ไอ้ประธานเจ้าเล่ห์จริงๆทำเป็นมีน้ำใจ เฮ้อ แต่ถ้ายอมให้แกออกจากลิฟต์ไป โดนมันแกล้งแน่ๆ เราจะใช้แผนเดียวกับมันดีกว่าไหม
หืม ไอ้บอส แกคิดจะใช้แผนเดียวกับไอ้ประธานใช่ไหม ฮึ
เอาแบบนี้ดีกว่าท่านผมออกเองก็ได้
เออไม่ครับบอสเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกเองก็ได้นะครับบอสแต่ว่าผมเจ็บขาอยู่อะครับบอส
ฮึมสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า
อืมไม่เป็นไรครับบอสเดี๋ยวผมออกเองก็ได้นะครับบอสแต่ว่าตอนนี้ผมเจ็บขาอยู่อะครับบอส
ไอแมนเมือง ไอ้กะล่อน ฮึ
ไม่อยากเป็นหัวหน้าใจร้าย มึงต้องห้ามกูสิไอ้บอส
อย่าเลยแม่นเมืองเจ็บขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับบอส
เสร็จกู ฮึ
เอายังไงดีกูก็น้ำหนักเยอะที่สุดในลิฟต์ด้วย
หนูออกเองก็ได้ค่ะหนูเป็นผู้หญิง
ไม่ต้องน้องน้องเป็นผู้หญิงน้องเป็นแค่เดี่ยวเนี่ยน้องอยู่ในที่ที่ทาง
เดี๋ยวผมออกเองก็ได้ฮะ
โอ้ยไม่ไม่เป็นไรน้องน้องจิตใจเป็นผู้ชายแต่ร่างกายน้องเป็นผู้หญิงนะ
เดี๋ยวป้าออกเองก็ได้ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับป้าเออป้าร่างกายไม่ร่างกายอ่อนแอนะไม่แข็งแรงป้าอยู่เลยครับผม
ฮัลโหลค่ะอ๋อต้องทำความสะอาดชั้นเป็ดต้องใช้ลิฟต์อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะต้องใช้ลิฟต์ด่วนเลยโอเคโอเคต้องใช้ลิฟต์ค่ะต้องใช้ลิฟต์โอเคต้องใช้ลิฟต์
ฉันรู้แล้วว่าใครจะออกงั้นฉันออกเอง
อุ้ยไม่ได้ครับท่านประธานจะลงท่านประธานจะลงบันไดไม่ได้นะ
คุณดูเวลาซิว่านี่มันกี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้ว
สี่ทุ่มแล้วครับท่านประธาน
เหลือฉันคนเดียวแล้วสินะไหนๆมาแล้วอยู่ต่อเลยดีกว่า
ฉากอะไรในชีวิตต้องคิดให้มันเป็นเรื่องตลก